แทนแทนแทน แทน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 พุดเดยั่วน้ำฝน ยั่วฝนยั่วยั่วจ้าฝนกำลังตกลินยั่วยั่วนะจ๊ะ อีหยังตีคือว่างเต็มทั้งหน้าไม่รีดแท้ เนาะ อันนี้คือ เห็นบ่นี่คืออย่างนี้ จะตำส้มตำนะคะวันนี้เมื่อในสิตำส้ม ตำส้มตำตำให้ไผ่กินวันตีตำให้น้องนะคะวันนี้น้องมาเยี่ยมนะวันมาเยี่ยมดอกนางแวะมาหาพอดีเที่ยงไม่หลีกันเลยจะตำส้มตำให้น้อง น้องบ่ฮู้ว่าจะเป็นน้องสาวหรือน้องชายนะคะมาจากกรุงเทพ คุณพี่ตำรวจจะมาจับไม่หลีหรือเปล่าไม่รู้นะคะมากระหน่ำมาโชว์หน้ากันน่ะ รอไหมมาดูมาดูมาดูจะเป็นสาวหรือเป็นหยัง สวัสดีค่ะ ซื้อหยางซื้อหยาง
ซื้อทีมครับ
ชื่อทีมนะคะมาจะใส่ลูกมาจะใส่
มาจากกรุงเทพ
มาจะ
เหตุงานมันหยุดก็เลยมา
เห็นงานมันหยุดไปแอบคือว่าหัวเกรียนไปอย่างคือหัวเกรียนแท้
ลงมาบ้านมาอย่างบ้าน เห็นทหารผ่าน
ฮะ เป็นตัวเด้อเป็นตำรวจใช่ไหม
ใช่แล้ว
พูดน่ะเพิ่นมียศเด้อมียศมีตำแหน่งเป็นตำรวจไม่รีจะเป็นโจรหรือใดก็ไม่รู้นะคะมื้อนี้น้องชายมาเยี่ยมเพิ่นมาจากกรุงเทพเพิ่นก็เลยแวะมาบันเทิงก็เลยอยากกิน อุ้ย อย่าปากกันมันสีแดงต้องแรงฤทธิ์นะเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละเพิ่นก็เลยมาแวะแม่ลีก็เลยจะตำส้มตำให้น้องชายกินนะคะเพราะว่ามื้ออื่นนางก็จะกลับกรุงเทพเป็นบ่มื้ออื่น จะกลับกรุงเทพนางก็เลยว่าตำส้มตำให้กินนะคุณแม่เพิ่นก็เลยว่าสิแม่ลีก็เลยจะตำส้มตำให้น้องชายกินนะคะ
เดือนหนึ่งมาบ้านเทื่อนึงบ่เห็นหน้าจักเทื่อ
แม่นบอกการโดนมาเดือนเนาะพี่น้องมาเดือนละหนึ่งครั้งก็จะไปเจอกันได้ยังไงล่ะถ้าไม่มาหาเมลี่ที่บ้านเนาะแม่นบอล่ะพี่น้องเที่ยงนี่ผู้พี่น้องเนี่ยยังกินเที่ยงนะเจ้าค่ะมากินส้มตำกับเมลี่แล้วก็น้องทีมสิเจ้าค่ะจะอร่อยขนาดไหนต้องไปรอชมเนาะเอาเผ็ดอยู่บอก
อืม เอาใส่เบิร์ดเลยพี่อ่ะ
ใส่เบิดเลยบอกพริกว่าสั่นก็จะไม่รู้ว่าเผ็ดหรือบ่เผ็ดนะคะแล้วก็จะมาเริ่มแล้วนะคะ นี่พริกกับหน่อยนึงเผ็ดยั่วอยู่เด้อเห็นว่ากระไดนี่เบิดละบอก เผ็ดยั่วอยู่นะนี่น้อยๆนี่ก็เผ็ดยั่วอยู่นะเอาต้องเอาแนวห้องเดี๋ยวมันจะต่ำมันจะเนียน ปุ๊บ ยั่วๆนิดหนึ่งแล้วก็ใส่หุ่งใส่ตอนหุ่งลงนิดหนึ่งนะเจ้าค่ะแต่ยั่วมันนิดหนึ่งบัดนี้ เฮ้ยมันสีแสบหรือมันสีหยังนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ยเกือบแม่นเข่าตาหันตอนบักไงหนึ่งโป่งจวกโลด ตำให้มันแหลกนิดๆนะคะ ก็สิบ่เผ็ดแห้งดอกพี่น้อง ยังความเผ็ดไว้นิดนึง เพราะว่ามีแต่ผู้หญิงกิน นะคะกินบักพริกเขาดังตึง เดี๋ยวตำบักพริกไว้แล้วมีอะไรบ้างวันนี้ปฏิวานะตอนเมื่อกี้นี่พากันไปซื้ออันนี้น้องทีมแวะซื้อไอ้นี่มานี่ก็จะเป็นเครื่องกะสิมีบักทัวแล้วก็จะมีกุ้งแดงไอไหลนะคะอันนี้ก็จะเป็นกุ้งแดงกุ้งฝอยล่ะพี่น้องกุ้งฝอยแล้วก็บักทัวนะคะแล้วก็จะมีนี่แหละกับเครื่องมันนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะกินกับด้วยบักแตงกัวนะคะบักแตงย่านนั่นแหละพี่น้องบักแตงกัว แตงยานนะคะแล้วก็เราก็จะมีแคบหมูนะคะ แล้วก็ นี่ ไข่อยู่ยั่ว หนึ่งไข่อยู่ยั่วนะคะแล้วก็จะมีนี่แน่ ขาดไม่ได้เลย ก็คือน้องปุ้นนะเจ้าค่ะมาเริ่มพี่น้องเอานี่ใส่ลงอีกนิดนึงก่อน แหลกระบอกนี่กินบักพริกเขาดังตึงตั้งตึงตั้ง นี่อันที่ขาดไม่ได้ก็คือ นี่ผงนัว ใส่หน่อยแซบหน่อยใส่หลายแซบหลาย เท่ากับสิบ่ใส่หลายดอกก็สิใส่กลางๆเนาะใส่หลายอยู่บ่ทีม
อยากกินแซ่บๆก็ใส่หลายๆ
อยากกินแซ่บๆก็ใส่หลายๆเอาใส่ปานกลางซะก่อน โอ้โอ้โอ้คือป่งลงตอนบักไงนึงเอาขึ้นไปอีกก่อน ย่านหัวอยู่เนี่ยโอ้ย่านผมอยู่ทั้งหัวบ่เหลือ นี่ยังไว้นิดนึงนะเจ้าค่ะ เนาะ ยั่วเพิ่นนิดนึงนี่น้องรา น้องลาก็คือปลาร้านี่แหละพี่น้องเขย่าให้นิดหนึ่งนะเจ้าค่ะเอารสใดเทียม นัวบ่
นัว
นัวอย่างนัวหวานนัวเปรี้ยวนี่ลงไปแล้วอยู่ยั่วแล้วนี่พี่น้อง
ตำสามรส
ยั่วไปแล้วตำสามรสว่าซั่น เอาน้องลาลงเอ้ยน้องปลาลงนิดนึงนะคะน้องปลาลงนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวปาดบักนาวลอง เอาความเปรี้ยวก่อน ตรงฝนก่อนเด้บ่ฮู้ว่าแม่ค้าเป็นหยังขึ้นย่ามสิปาดบักนาวหรือปาดอีหยังสิเพิ่นก็ต้องเฮ็ดจังซี่ก่อนเนาะ
ให้มีดมันคมบ่
นี่ให้มีดมันคมบ่มันจะสิเข้านี่เฮ้ยน้ำบักนาวกับฟงจั่วโลดบาดนึง นี่แน่เฮ้ยอยู่ยั่วโลดพี่น้อง น้ำบักนาวออกกินบักนาวออกหอมตุ้ยตุ้ย นี่แน่ เอาลงอีกนิดนึงก่อนอย่ามันบ่สม นี่ เฮ้ยบักกินบักนาวแล้วสมแขวบึ้มโลดพี่น้องน้ำลายแตกน้ำบักนาวนี่แหละ น้องเทศน้องเทศ น้องเทศลงอยู่ยั่ว มาเด้อมากินข้าวเที่ยงน้ำกันพี่น้องขา กินสองสาวเด้อมื้อนี้โอ้ยหนึ่งหญิงกับหนึ่งชายเด้ ไม่รีบเป็นผู้หญิงเนาะ สุ่มแขวแล้วก็ น้ำตาลนิดหน่อยนะเจ้าค่ะ แต่ที่จริงไม่รีบจะมากินหวานนะนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เยอะให้มันเป็นรสชาติเนาะ จะได้รสชาติออกหวานๆนิดๆคุณเรียบุบใส่กันสักก่อนนิดนึงแล้วก็จะซิม ยั่วๆได้ยินเสียงบอกคะคุณเลียบึบคุณเลียบึบ นั่น ในรถใดเนาะ เอามาไปเลยเอาซ่อนนั่นมาบ่ทีม เอาซ่อนนั่นมาซิมกันน่ะ เดี๋ยวหักอันนี้ไว้ก่อน นี่มาเด้อพี่น้อง หักไว้ยั่วๆกัน โอ้ยอันนี้เอาออกไปแต่กินกาบไว้แต่แหนใส่บึ้มบึ้มโลด นะ ที่มาซิมที่ล่ะ ชิมดูได้รสไหนไม่พออะไรบอกนะคะอันนี้ตักใส่รสนะคะพี่น้องกาเอาว่าหัน มันเป็นรสแบบใด คือดนแต่ละพี่น้อง
ได้อยู่
ได้อยู่ในแบบใด
นัว
นวดเอาหยังอีกอยู่บอก มันคือนวดแถว เอาหยังใส่อีก
ใส่นี่กับใส่นี่ใส่กับพอดี
บอก
อืม
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยวมันนั่นมันหวานมันหยังพอดีละบอก
พอดีแล้ว
อ่ะพอดีก็พอดีนะเห็นบอกกาเทื่อเดียวแล้วโลด มือมันแน่น แสดงว่าเป็นมือสมังเลยได้พี่น้องนี่
เฮ็ดกินดู
เฮ็ดกินดูบอก จากมันรสไผ่รสมันแซ่บไผ่แซ่บมันลางคนก็สิมักเผ็ดลางคนก็สิมักส้มลางคนก็สิมักหวานนะพี่น้องเนาะมักบ่คือกัน เอานี่ใส่ก่อนบอก
นี่หั่นด้วยนะจ๊ะ
นี่ โอ้ยเกือบ ตัดลงไปนะคะใส่มันเบิดโหลดยังไปกลับเอาญี่ปุ่น นี่ ส้มตำยั่วๆจ้าสิพ่อจะได้เฮ็ดขายได้บ่เงอเฮ็ดกินกันมันหลอดก่อนพอตอนนักตี เฮ็ดแขวได้บัดนึง นี่ นี่ มา นี่ยั่วๆแล้วจ้ะ เอาลงไปให้หมดเอาลงบนเลยเนาะ
อืม
กินสองคนละสิเบิดบ่ละพี่น้อง ตำสู้พี่น้อง FC กินพร้อมนะคะมาเด้อสองคนนี่กินบ่เบิดได้นี่ ต้อง มานะคะ มันได้กับสิแตกอยู่ยั่วเลยได้นี่ ค่อยๆนะคะค่อยๆนะคะ ว่ามันสิได้เติมอีกอยู่บ่เทียมบ่คือเส้นมันเพิ่นขึ้นหลายแท้
พอดีเลยล่ะ ซีมเบิ่งอะไรก็ซีมเบิ่ง
แล้วเราก็ซิมเบิงแล้วเราก็ซิมเบิง ซิมเบิงบ่แซ่บก็เทถิ่มจังตำใหม่บ่พี่น้อง เพราะจะไม่เห็นบ่คือคักเนาะ บ่แม่นหยังดอกอันนี้มันต่ำกว่าคนโอ้ยมันสูงกว่าคนคนอยู่ต่ำกว่ามัน ก็จะเห็นเบิดสร้างเนาะเพิ่นสิว่าเด้เนาะ อันนี้เฮาสิมาใส่น้ำกลนบ่หรืออันยั่วลงไปเลย
ใส่น้ำกลน
เอาอันซีมึงซะก่อน มันยั่วอยู่บ่
นั่งลงฟังลง
ยั่วๆนะคะ นี่ คือขาวเป็นแลนอยู่เถอะว่าตีที่จะเป็นตาแสบบ่เนาะ เป็นยังไง เป็นจืดๆบ่
ขาดชูรส
ขาดชูรส คือสิขาดชูรสคักแท้โอ้ยเชียงเพิ่นกันเชียงอยู่บ่แซ่บไผแซ่บมันพี่น้องใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่แฮงบ่แซ่บ
อืม
อุ้ยยั่วๆลงไป
ปลาร้านิดนึง
ปลาร้านิดหนึ่งเปรี้ยวพอหรือยัง นี่เฮาบ่พอเฮาก็จะมาเติมเอาพี่น้อง
โอเค
ความหวานความหยังล่ะ นี่ ส้มแข้วแล้วพี่น้อง
น้ำลายแตก
น้ำลายแตกยั่วๆนะคะ เอาเลยอีกรอบหนึ่ง อันกุ้งกับมันจะเทลงโหลดบ่หรือยังไง
เทลงโคเล่โคเล่โลด
โคเล่โคเล่บืบหลดบ่เอามันแสบมันนัวซะก่อน
ซิมบ่นี่คือตอนคือตรงไง เอิ้งพี่น้อง
บ่ได้จิ้มเลยคือว่ากินโหลดอย่าพึ่งอิ่มเด้อ ยังไงยังไงนั่น ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นี่ ปึ๊บ รวมกันมาแล้วเจ้าค่ะ แดงๆหุนๆนี่เทลงไปเลยเฮากับจังคุเล่บืบเอากันนี่ จักสิเป็นตาแสบแล้วจักพี่น้องเพิ่นสิอยากนำบ่เนาะ มาเด้อพี่น้อง มากินน้ำกันนะเจ้าค่ะ
เห็นบ่ เอา
นี่ ยั่วบ่คะ
อืม
จักแสบบ่แสบดอกลองยั่วเบิ่งก่อนเทกันเด้อ เบิดบ่เนาะ นะคะ ยังไง ในอยู่บอกว่ามันขาวว่าจันบอกแสงกระได ก็สิแสงขาวจังหน่อยเด้อพี่น้องมันถือแสงถือหยังก็สิเป็นยั่วๆอยู่ดอกเดี๋ยวแต่งกันนิดนึงเอาออกเอาออกก็สิมันนางกินพี่น้องเพิ่นเบิ่งโลดบัดนี้ ตำเสร็จก็กินเลยนะเจ้าค่ะ เอา นี่ ว่าต้องแต่งมากหลายพิธีนะคะพี่น้องค่ะว่าจะยั่วกันเลย อย่ามาแม่ทีมกันยักเข้ามาเป็นลา เดี๋ยวพี่เอาไป บอกกับพี่น้องคนหานาที หน้าสาวกูบอก
เอา
กินบัดนี้
เอาแกงหน่อไม้
แกะข้าวปุ้นก่อน
แบ่งไว้อยู่
ข้าวปุ้นเอาใส่เลยเนาะ
เออเอาเทลงโล
เทลงเลย
เอาแกงมาแมงไว้แล้ว
อยู่ใส่หลัง
นั่นแล้ว ช่วยอาจุน
โอ้
แซ่บไหมพี่น้อง
เอาโลด
โอ้สิโลเป็นสิ เตะที่เขาน่ะ
พอดีพอดีกินเที่ยง
เอา ทิพย์ใส่
ชุ อันนี้ อยู่อ่ะเพิ่นเห็นอยู่บ่เอาต่อ
ไปเอาจานไหมไปเอาเก้าอี้มาอีกอันหนึ่งไหม
เออเดี๋ยวจะแป๊บหนึ่งป่ะเนี่ยเดี๋ยวจัดอันนี้สักนิดหนึ่งก่อนนะคะ
นั่ง
อึบ ได้
เอาน้ำก็พอกิน ก็กินกับตำหง กินแล้ว อันคือมือนี่บ่อยากดอก
พี่น้อง สีสัน ได้อยู่เนาะ
เอาบ่ขำขวนไป
แซ่บเด้
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมาเอาไปกินดอก
ขำขวนนี่อยู่ให้บ้าน
คือนางตำฮะ
เอาได้อยู่นี่เด็กอยู่
กินข้าวมา
กินไง มันเห็นอยู่บ่นะมันไก่อยู่
เห็นอยู่เห็นอยู่ น้ำลายแตก
ยั่วๆนะคะ เดี๋ยวเงียบก็ไปอีกนิดนึง
มันสู่ใส่มือบ่ได้เนาะ
อีหลีมันต้องแบบบุมแบมเลยนะคะ จะไม่แอบซองแอบซ่อนอยู่นี่ไม่ได้นะคะ
<laughs> มันสู่ใส่มือบ่ได้
สำหรับพี่น้องจะไม่แอบซ่อนไม่ได้นะคะมันมาอยู่อ่ะ
ต้องใส่มือกิน
มีหอดไข่นะคะ วันนี้มีไข่ด้วย ไข่ยั่วๆจ้า
ต่อใคร
ติ๊บเข่าก็มีในเข่าเอา โอ้โอ้โอ้ ตก
ต่อใครนำนะ
มาเพื่อพี่น้องมาเด้อมายั่วน้ำกันนะคะ กินข้าวเที่ยงน้ำกันนะคะ จะแสบบ่แสบหรือว่ามันน้องตัวบ่หรือยังไงไม่รู้
บ่ซิมเอง
บ่ใช่ ก็ให้พูดอันนี้แล้วเนาะซีมเนาะก็สิว่าเฮาตัวเป็นอีกเนาะ ว่าแสบว่าหยังก็สิผู้อื่นตัวเนาะซีมผู้ต่ำก็สิมาซีมก็สิตัวว่าแสบอีกแล้วเนาะ มายั่วมายั่ว มาเด้อกินข้าวเที่ยงมาเด้อกินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงป้อมฝนตกลิ่นๆเลยพี่น้องค่ะ
บรรยากาศได้เลย
บรรยากาศแบบลิ่น
กินแล้วก็นอน
กินแล้วนอนบ่ กินแล้วนอนนะคะผู้ใดมีไข่ให้โกกะโกกะเนาะไม่ลีกะสิจงไว้บ่จักจักหน่อยหนึ่งไว้โกกนี่ เฮ้ยหน่อยปกๆดิครับฝน
อืม
ที่ใดฝนตกบ้างแซ่บจะบอกว่ามันตัวพี่น้องเพิ่นบอก
โอเคแล้ว อืม
นี่ กินร้อนช้อนกลางนี่ตักมาใส่เขาเจ้าของบุ่มบ้ามบุ่มบ้ามนี่ นี่ นี่บุ่มบ้าม ยั่ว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 ไหม
อยู่อ่ะอยู่
จะยั่วอย่างเต็ม แม่มัน มาตัวฮะ
คักอยู่
บอกจะว่าตัว
คักอยู่
แล้วจะหาว่าตัว ว่าน้องบอกว่าแสบดอก ไอ้น้องน้องจะว่าตัวน้องจะของเองนะ ไม่แสบดอกกินด้วยซื่อเลย
แซ่บแซ่บเลย
น้องพี่น้องมันจะว่าเขาตัวนะก็ไม่ได้กินน้ำ
น้ำแซ่บ
จักหิวเข่าหรอกหรือจักแสบ
<laughs> จักหิวจักแซ่บแล้ว
น้องน้องมา
โดนๆมาบ้าน อยากกินแนวนี้แหละพี่น้อง
นี่แหละ แบบบ้านๆบ่
อยู่กรุงเทพมันหากินบ่ได้ หากินยาก ถึงหากินได้ก็บ่แซ่บคือบ้านเฮา
เราดี
ของบ้านๆบ้านเฮา
นั่นดุนแม่เทื่อพี่น้องเดือนละเทื่อ
แซ่บสุดแล้ว
เป็นคนกรุง รู้แถวอะไรก่อน
หัวขวาง
ไม่ขวาง จะกินไม่เหลืออยู่แถวไหนพี่น้องเจ้าหอยขวางแถวสุดที่3ใกล้ๆกัน
ตะกี้สมัยเพิ่นอยู่กรุงเทพก็ เล่นนำกันดูอยู่พ่อเพิ่นกลับมาบ้านที่นี่ห่างหายไปโดน
แต่ก่อนก็ไปมาหาสู่กันเรื่อยๆพี่น้องค่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็อยู่สุทธิสารนะผมก็อยู่ห้วยขวาง
แต่ก่อนก็เป็นสาวกรุงสาวในเมืองนะคะ นี่เป็นสาวบ้านนอก ว่าถามดอกว่าบรรยากาศในกรุงเทพเป็นยังไงก็รู้ๆกันอยู่ โอ้ยพี่น้องก็จะอยู่หูว่าเอ้าเป็นตำรวจเกิดเป็น มึงเป็นมาเป็นอย่างนั้นเหมือนอยู่บ่เจ๊
อืม
เออบอกจากเจ๊ครับนี่จะไปแก่คนเรื่องมันติดเนี่ยไม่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  ปุ่น ลงไหนลงหน้าไปปุ่นมากินตำบักหุ่งพี่น้อง
บอกก็ได้
บอกอะไรจน
ผมไม่ได้ไปด้วยครับ ผมไม่ได้ไป
จำนั่นนะพี่น้อง
อืม
ทั้งเรียนทั้งทำงานใช่ไหมอย่างเนี้ย
อืม
ขยันเด้อพี่น้องเนี่ยเห็นมันขยัน
จันทร์ถึงศุกร์ก็เรียนเฮ้ย จันทร์ถึงศุกร์ทำงานเสาร์อาทิตย์เรียนครับ
น่า ช่วงนี้หยุดแต่ว่ากลับมื้ออื่นวันศุกร์บ่มื้อ
มื้อพฤหัส
อื่นพฤหัสมื้ออื่นพฤหัสกลับไปกับเสาร์อาทิตย์ก็เรียนแม่นบ่
แม่น
นั่งก็แวะมาหา ว่าจะมาหากันตลอดกันอยู่แล้ว
แวะมาเล่นมายามนี่ล่ะ มันขาดกัน
เนาะมาอยู่อ่ะ
ว่า
ต้นโดนนั่งจะมาเถอะกับ จะโทรหากันจะแวะมาหาแบบพี่น้องค่ะ แบบเดินด้วยมึง กินแบบยั่วๆพี่น้องหยิบรวดปุ่น
หยิบโลดบ่ซวงนี่ก็บ่ซวงคือกันสิหยิบเอาอยู่นี่
นี่แหละ หยิบรวด นะพี่น้อง ใครเข้ามากับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเมลี่ด้วยนะคะ กดออก อะไรพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเมื่อนี้กะไม่มีอะไรมากมายก็จะมาตำส้มตำแล้วก็ โอ้ยยังก่อนมาตำส้มตำพี่น้องเบิ้งแล้วก็มากินให้พี่น้องดูนะคะ ว่าจะอร่อยอร่อยขนาดไหนนะคะ เพราะว่าก็มากินกับน้องชายนะคะ น้องชายสุดหล่อนะเจ้าค่ะน้องทีมนะคะ เอาเพื่อว่าเอ้ยมีอันเฟซบุ๊กให้ติดให้ตามอย่าบอกหรือจังใดอย่าฟาวคลิปหน้าจังว่ากันเนาะ อุบไปก่อนอุบไปก่อนเพื่อพี่น้องจะบ่มาติดตามไม่รีนั่นแหละพี่น้องคลิปนี้กะสิฝากไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเมลี่ด้วยนะคะ พี่น้องขารักเมลี่น้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ พี่น้องอย่าขามโฆษณาเมลี่เด้อช่วงนี้แห่งแบบยอดวิวน้อยจังเลยล่ะ ยอดวิวหน่อยพี่น้องบกล้าอ่อนดอก ก็จะทำวันนี้ให้ดีที่สุดละพี่น้อง
สู้ต่อไป
สู้ต่อไปนะคะฮาลาพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้กับเมลี่ในเด้อคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าจังว่ากันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปอ่ะ